สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่าน ชาวราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคม ดวงดีมีชัยไปกว่าครึ่ง มั่นคงก้าวหน้าสุดๆในรอบ 12 ปี สโลแกนของชาวราศีธนู ดวงดีมีชัยไปกว่าครึ่ง มั่นคงก้าวหน้าสุดๆในรอบ 12 ปีการงานชาวราศีธนูยิ้มรับเข้าไว้เลยค่ะ ลูกค้าเรียกหานะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดู เข้าตากรรมการเลยนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่จากเมื่อก่อน ไม่เคยจะสนใจท่านนะคะ ตอนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เรียกหาไปไหนไปด้วย มีคนชอบพอเปลี่ยนลุคให้สดใสมากขึ้น เพราะชาวราศีธนูนะคะมีเสน่ห์ในตัวเอง ถ้าหากคุณไม่เอาเสน่ห์ในตัวของคุณออกมาใช้ให้ถูกที่ถูกทาง มันก็จะทำให้คุณชวดได้ หลังวันที่ 8 เมษายน สวัสดีค่ะ คุณน้องลัดดาภา หลัง 8 เมษายนรีบทำเสียนะคะ ชาวราศีธนู เคารพผู้หลักผู้ใหญ่นอบน้อมเข้าไว้ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ เพราะว่าชาวราศีธนูจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาเขาจะเห็นใจสงสารเมตตาเอ็นดูนะคะ นอบน้อมถ่อมตนเข้าไว้เกี่ยวกับเรื่องการงาน การงานนำมาซึ่งเงินทองนะคะ ถ้าคุณทำได้เหมือนที่หมออ้อยบอกเงินเข้าตึมๆเลยค่ะ การเงินจะเริ่มทำอะไรเจรจาต่อรองประมูลอะไรก็แล้วแต่นะคะ ดวงชะตาของชาวราศีธนูปังๆทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ได้ปังอย่างเดียวนะคะสองปังนะนี่มันเสียงปืนนะคะหมออ้อย มันเสียงปังๆนี่บอกให้รู้เลยค่ะ ประสบผลสำเร็จค่ะ เข้ามาสุดๆเลยนะคะราศีธนู ดวงดาวเข้ามาเสริมดวงชะตาของท่าน อยู่ที่การกระทำและความพร้อมของชาวธนู ว่าจะงัดออกมาใช้ได้แค่ไหน เงินเข้ามาปังๆได้ลูกค้าระยะยาวเลยค่ะ ถ้าท่านทำธุรกิจอะไรหมอไม่ทราบ ธุรกิจการงานของท่านนะคะ ลูกค้าจะเข้ามาเต็มเงินเข้างานเข้านะคะ ชาวราศีธนูก็โอ้ยิ้มรับไปเลยนะคะ ในช่วงเดือนเมษายน 2565 นี้ค่ะ ความรักสำหรับคนโสดชาวราศีธนู มีเกณฑ์ที่จะพบเจอคนถูกใจ อย่าเพิ่งเปิดตัวนะคะ รักกันแบบลับๆรักกันแบบซ่อนเร้นเงียบๆมันแปลกนะคะมันแปลกดีนะแต่ว่าคนโสดต้องเป็นอย่างนี้ก่อนค่ะเปิดเผยไม่ได้นะคะเป็นเรื่องทันทีเลยค่ะคนมีคู่ชาวราศีธนูทำงานกับคู่ครองจะดีมากถ้าคุณไปไหนทำงานฉายเดี่ยวไม่ประสบผลสำเร็จเมษายนนี้นะคะไปไหนก็ต้องแพ็คคู่ไปกับคู่ละมุนสุดๆเลยค่ะอย่าพยายามมีรักซ้อนนะคะชาวธนูปัญหาจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนตั้งใจโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินนะคะเรื่องความรักมีรักได้แค่คนเดียวค่ะอย่าซ้อนนะคะสู้ลุยความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างแน่นอนกับชาวธนูค่ะข้อควรระวังประจำเดือนเมษายน 2565 มีโอกาสเดินทางไกลบ่อยๆเดินทางไกลโดยไม่ได้ คิดไว้ก่อนล่วงหน้าความร้อนใจจะเกิดขึ้นจากเพื่อนหรือญาติของท่านมีโอกาสมีศัตรูในที่ทำงานของท่านวิธีแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาประจำเดือนเมษายน 2565 ทำบุญกับคนพิการคนตาบอดหูหนวกแขนขาด้วนนะคะพิการทุกรูปแบบทำบุญน้ำดื่มถวายน้ำปานะสถานผู้ปฏิบัติธรรมหมออ้อยขอฝากคลิป 12 ราศีในช่อง YouTube TikTok Facebook ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หมออ้อยด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไป วันเสาร์วันอาทิตย์ชมการไลฟ์สดของหมออ้อยช่วงเวลา 19.00 น. ถึง 20.00 น.ดูดวงชะตาให้ฟรีค่ะดูดวงเป็นการส่วนตัวกับหมออ้อยได้ที่ 0988556364 ID Line punyawat.oil สุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวราศีธนูทุกท่าน ผ่านพ้นอุปสรรคทั้งปวงฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอสิ่งดีๆจงบังเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ